ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเปิดเป็นsituation Love Oracle Deck นะคะ ก็มาดูนะคะสถานการณ์ตอนนี้นะก็ไพ่ใต้สำรับที่ได้นะ ได้เป็น cut down นะคะไพ่บอกว่าตอนนี้นะคะให้ตัดเลยนะ ต้องตัดจบแล้วก็แยกจากกันอยู่นะคะ stop pattern นะ แล้วก็ silent treatment นะคะ เป็นการที่เรียกว่าอยู่ในช่วงเงียบนะคะเงียบเพื่อที่จะดูแลตัวคุณเองนะคะ ก็คือตัดจบเลยนะคะณตอนนี้นะ status นะ cut down นะ คนนี้นะน่าจะเป็นคนไกลนะ เพราะว่ามี sunglasses นะก็คือเรามาดูทีละใบแล้วกันนะคะ มี not enough นะเขาบอกว่า lacking confidence self sabotage ego and fear frustration นะก็คือไม่เพียงพอนะก็คือขาดนะคะขาดความมั่นใจนะคะแล้วก็ในความสัมพันธ์นี้นะคะมันไม่เพียงพอนะเพราะว่ามีการทำลายตัวเองมีอีโก้มีความกลัวนะคะต่างคนต่างมีอีโก้นะคะแล้วก็กลัวในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขาดความมั่นใจในความสัมพันธ์ที่จะไปต่อด้วยนะ Passion นะคะ Insane chemistry spark and having fun equal interest burning desire นะก็คือมีเคมีนะคะแล้วก็มีความ spark อยู่นะคะคุณสองคนมีความหลงใหลมีเคมีกันนะแล้วก็มีความสนใจกันนะมีแรงปรารถนาภายในนะแต่ว่ามันไม่เพียงพอนะเพราะว่าคุณมีอีโก้แล้วก็ความกลัว แล้วก็ความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้นะแล้วก็เป็นฟีนิกซ์นะคะนกฟีนิกซ์นี่นะคะก็คืออะไรที่มันจบไปแล้วนะจะได้ new phase นะ rekindle นะคะ renew and growth change mind ค่ะ light from air ก็หมายความว่าให้เริ่ม new phase ใหม่นะจะกับคนนี้หรือคนใหม่ก็ได้นะคะมีการ renew rekindle นะคะคือจุดไฟปลุกไฟรักขึ้นอีกครั้งนะคะจะเป็นถ่านไฟเก่าก็ได้นะ grounding นะคะให้กลับมาดูแลเยียวยาตัวเองนะเขาบอกว่า stability and security performance growth and endurance นะคะคุณต้องเข้มแข็งนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองกลับมาพัฒนาตัวเองนะ sunglasses นะคะก็แน่นอนอย่างที่เมื่อกี้บอกนะน่าจะเป็นคนไกลนะ watching looking perception stalking นะเขาเฝ้าดูคุณระยะไกลนะเขาอาจจะถ้าเขามีโซเชียลนะ หรือว่าไม่มีนะคะเขาก็จะใช้แอคหลุมปลอมมาส่องคุณนะยังอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะก็มาส่องดูคุณอยู่นะ Karmic relationship นะคะคนนี้เป็นความสัมพันธ์แบบคู่กรรมนะ resentment and trigger perception intensity and letting go turmoil fleeting นะก็เรียกว่าตัดไม่ขาดนะคะอยู่ด้วยกันแล้วทุกข์นะคะแต่ว่าเวลานึกถึงก็ยังทุกข์แต่ก็ยังตัดไม่ได้นะยังมีความนึกถึงกันอยู่แล้วก็เป็นคู่กรรมนะ Girl with a snake นะคะ Charm or use enable boundary นะเขาบอกว่ามีเสน่ห์หลงไหลหรือว่ามีขอบเขตอยู่นะ ตอนนี้เขาน่าจะไปหลงกับผู้หญิงคนใดคนหนึ่งอยู่นะ ก็ผู้หญิงคนนี้เป็นงูเหลือมมาเลยนะ แบกมาบนบ่านะออกจะสวยเปรี้ยวนะคะ Twin flame นะ คุณกับเขานอกจากเป็นคู่กรรมนะ ยังเป็นคู่ twin flame อีกนะ มีหยินหยาง balance นะ union นะคะ and Duality นะคะ complement polar position of opposite นะคะคือคุณนะทั้งคู่มีความคล้ายกันเหมือนหยินหยาง balance นะก็คือ twin flame จะเหมือนคู่แฝดนะแยกร่างแล้วกลับมาเกิดนะแต่เป็นคนละคนกันอาจจะคนละเพศหรือเพศเดียวกันก็ได้นะ twin flame ก็จะมีความเรียกว่าผูกพันทางใจนะรู้สึกนึกถึงตลอดนะอาจจะลงเอยหรือไม่ลงเอยก็ได้นะแต่นี่เขาบอกคุณจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคือ union นะคะ twin flame ไม่ง่ายนะคะ ก็คือจะเรียกว่าตัดกันไม่ขาดนะวนกี่รอบก็จะได้กลับมาเจอกันนะหรือบางคนไม่ได้เจอกันอีกเลยไปเจอกันชาติหน้าแล้วไปลงเอยกันชาติหน้าก็มีนะคะบางคนก็คือต่างคนต่างมีคู่มีแฟนแล้วนะแต่ว่ายังเป็นคู่ twin flame ผูกพันกันรู้ใจกันนะคะมองกระจกสะท้อนคิดอะไรเหมือนกันนะคะมองหน้าก็รู้เลยนะไม่ต้องพูดนะคะแล้วก็ love call นะคะเขาอยากที่จะแสดงความรักหรือว่าพูดคุยกับคุณนะคะแต่ในขณะเดียวกันไพ่สรุปบอกยังไงก็ต้องตัดนะคะความสัมพันธ์นี้เป็นช่วงแยกจากนะคะก็เป็นคู่กรรมกับ twin flame ด้วยนะคะรวมๆก็เป็นประมาณนี้ค่ะ